บวบก็มีประโยชน์ฟักทองเนาะค่ะเนาะ เห็ดเข็มทอง ลูกสาวชอบเห็ดเข็มทองค่ะอีตูกับโบแสบเด้อพี่น้องเนาะ ใส่ฟักขาฟักชะอมเข้าไป โอ้ยกินนี่พอเอ้ย น้ำปลาแดกผงนัวอีหยังก็ว่าไป ใส่ หอม กับพริกค่ะ กระเทียมนิดหน่อย วันนี้ ยายสิมาแกงหน่อไม้สดเด้อพี่น้อง หน่อไม้สดหน่อไม้ เครื่องใส่เรียบร้อยปรุง รส ทั่วไปเนาะค่ะเนาะใส่น้ำปลาแดก มักปลาแดกตอนปลาแดกขวดก็แล้วแต่ค่ะอันนี้ผักรวมผักรวมพี่น้อง มีผักรวมค่ะ ก็มีฟักทองมีเห็ดเข็มทอง ชะอมยังร่วมกันเลยค่ะ สวยๆค่ะสวยๆ ผักรวมแกงหน่อไม้ผักรวมค่ะหน่อไม้สดหน่อไม้สด เราจะเอาอะไร เอานี่หอมค่ะหอมกว่าจะไอของตลาดเด้อผักอีตูไอชะอม เก็บเองปลูกเองนี่หอมคัก แล้วแหละจ้า แกงหน่อไม้สด ผักรวมเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ่นว่า แกงหน่อไม้หรือว่าแกง เปิดเนาะเป็นน้ำปลาแดกผงนัวอีหยังก็ว่าไป ใส่ หอม กับพริกค่ะ กระเทียมนิดหน่อย ลงก่อน เอาฟักทองค่ะแล้วฟักทองน้ำเดือดปรุงรสให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ น้ำปลาแดกผงนัวอีหยังก็ว่าไป ใส่ หอม กับพริกค่ะ กระเทียมนิดหน่อย น้อง น่ากินบ่จ้า เดือดแล้วเดือดแล้วค่ะ แกงหน่อไม้สด ผักรวมเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ่นว่า แกงหน่อไม้หรือว่าแกง เปิดเนาะพี่ลงก่อน เอาฟักทองค่ะแล้วฟักทองน้ำเดือดปรุงรสให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะหอมผักอีตู ผักขาบัน
ฟังอยู่ต้องหนาวแรงเข้าใจไปอาบข้าวกันนะ
ท้ายเราก็ใส่อีตูกับโบแสบเด้อพี่น้องเนาะ ใส่ผักขาผักชะอมเข้าไป โอ้ยกินนี่พอเอ้ย อ่าแล้วล่ะจ้ากินด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า เอานี่หอมค่ะหอมกว่าจะไอของตลาดเด้อผักอีตูไอ้ชะอม เก็บเองปลูกเองนี่หอมคัก แล้วล่ะจ้า ของโปรดลูกสาวเลยจ้า เห็นเข็มทอง ลงก่อน เอาฟักทองค่ะแล้วฟักทองน้ำเดือดปรุงรสให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยไปเลยพร้อมกันให้มันสุกพร้อมกันเลย หน่อไม้เราก็ต้ม เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำปลาแดกผงนัวอีหยังก็ว่าไป ใส่ หอม กับพริกค่ะ เทียมนิดหน่อยเครื่องใส่เรียบร้อยปรุง รสทั่วไปเนาะค่ะเนาะใส่น้ำปลาแดก มักปลาแดกตอนปลาแดกขวดก็แล้วแต่ค่ะ
มันต้องหนาวแล้วเข้าใจไปอาบข้าว
ท้ายเราก็ใส่
มันต้องหนาวแล้วเข้าใจไปอาบข้าว
ท้ายเราก็ใส่ มาเด้อพี่น้องเด้อ นัวบ่ อืม ใส่ได้ใส่ได้พี่น้องจ้า หอมทั่วบ้านเลยบ้าน น้ำโอเจาะพี่น้องกินกับข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวห่อนๆหมดหรอ
มันต้องหนาวแล้วเข้าใจไปอาบข้าว
ท้ายเราก็ใส่ลงก่อน เอาฟักทองค่ะแล้วฟักทองน้ำเดือดปรุงรสให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ วันนี้ ยายสิมาแกงหน่อไม้สดเด้อพี่น้อง หน่อไม้สดหน่อไม้ วันนี้ ยายสิมาแกงหน่อไม้สดเด้อพี่น้อง หน่อไม้สดหน่อไม้ลงก่อน เอาฟักทองค่ะแล้วฟักทองน้ำเดือดปรุงรสให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ค่ะเดือดแล้วค่ะ สุดท้ายเราก็เอาผักลงเลยค่ะโอ้ บวบคนใส่บ่ทันเบิดอยู่ วันนี้ ยายสิมาแกงหน่อไม้สดเด้อพี่น้อง หน่อไม้สดหน่อไม้ลงก่อน เอาฟักทองค่ะแล้วฟักทองน้ำเดือดปรุงรสให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ผักอีตู บวบเด้อค่ะเด้อแจก น้ำปลาแดกผงนัวอีหยังก็ว่าไป ใส่ หอม กับพริกค่ะ เทียมนิดหน่อยยังร่วมกันเลยค่ะ สวยๆค่ะสวยๆ ผักรวมแกงหน่อไม้ผักรวมค่ะหน่อไม้สดหน่อไม้สด เราจะเอาอะไรชะอม กับ ผักอีตู บ่มีผักอีตูกับบ่แซ่บเด้จำพี่น้องเนาะใส่ผักขาผักชะอมเข้าไป โอ้ยกินนี่พอเอ้ย แกงหน่อไม้สด ผักรวมเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ่นว่า แกงหน่อไม้หรือว่าแกง เปิดเนาะพี่น้องร่วมกันเลยค่ะ สวยๆค่ะสวยๆ ผักรวมแกงหน่อไม้ผักรวมค่ะหน่อไม้สดหน่อไม้สด เราจะเอาอะไรใส่ไปเลยไปเลยพร้อมกันให้มันสุกพร้อมกันเลย หน่อไม้เราก็ต้ม เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ไม่มีเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าไม่ออกเลย หน้าหนาวเห็ดนางฟ้าออกยาก แล้วล่ะจ้ากินด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า สดจ้า ใส่น้ำยะนาง เอาเจาะจักหน่อยพี่น้อง อันนี้คือปรุงเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ วันนี้ไม่มีเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าไม่ออกเลย หน้าหนาวเห็ดนางฟ้าออกยาก น้อง น่ากินบ่จ้า เดือดแล้วเดือดแล้วค่ะ น้อง น่ากินบ่จ้า เดือดแล้วเดือดแล้วค่ะ ใส่ไปเลยไปเลยพร้อมกันให้มันสุกพร้อมกันเลย หน่อไม้เราก็ต้ม เรียบร้อยแล้วค่ะ หอมทั่วบ้านเลยบาน น้ำอเจาะพี่น้องกินกับข้าวเหนียว หนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆหมดหรอ ยายที่ ขันน้ำยะนางใส่หน่อไม้ ตำ